ธรรมะก่อนนอน กล่อมจิตใจให้พิจารณาก่อนหลับตาลง เพื่อให้จิตผ่อนคลายวางกังวล จะบังเกิดความหลับสบาย จิตจะได้พักผ่อน หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยวุ่นวายมาทั้งวัน ไปสู่อดีต ไปสู่อนาคต ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งนั้น ฟังธรรมะก่อนนอน ผ่อนคลาย จิตจะได้อานิสงส์มาก เพราะจะทำให้จิตเข้าถึงความจริงทีละเล็กทีละน้อย เหมือนกับน้ำหนึ่งหยดที่หยดลงสู่ตุ่ม หยดน้ำหนึ่งหยด แต่มันหยดไม่หยุด มันก็ยังพอมีโอกาสให้ตุ่มน้ำนั้นเต็มได้ ความจริงนั่นแหละคือธรรม ธรรมนั่นแหละคือความจริง นิโรธ วันใดที่ใจเราพ้นตัณหา เราจะเห็นนิพพาน นิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละ แต่เราไม่เห็นเอง ไม่ต้องไปหานิพพานที่ไหน ภาวนาเจริญสติ สมาธิปัญญาเรื่อยไป จนหมดความปรุงแต่งของจิต จิตพ้นความปรุงแต่งด้วยปัญญาเมื่อไหร่ ก็เห็นนิพพานเมื่อนั้น เราเดินชนนิพพานอยู่ทั้งวันแต่ดันไม่เห็น นิโรธคือพระนิพพาน การที่จะรักษาสืบทอดพระศาสนาเอาไว้ เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของคนเข้มแข็ง คนที่ต้องช่วยตัวเองอย่างแท้จริง เป็นศาสนาที่เชื่อเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม ต้องทำเอาเองแล้วก็เข้าใจยาก มันฝืนความรู้สึกอย่างมาก อย่างความเชื่ออื่นๆ เขาจะสอนว่า ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอน วันหนึ่ง เราจะมีชีวิตที่เป็นอมตะ ใครๆก็อยากเป็นอมตะ แต่ศาสนาพุทธบอกว่าไม่มีตัวเรา ฟังแล้วเศร้าใจ ใครเคยอ่านเรื่องกามนิตวาสิฏฐีไหม กามนิตอยากพบพระพุทธเจ้า เที่ยวตามหาท่านเพื่อที่จะฟังธรรมะ ที่จะเป็นอมตะ พอไปเจอพระพุทธเจ้า ท่านสอนว่า ตัวตนไม่มี กามนิตกลับรับไม่ได้ เพราะลึกลงไปในความเป็นตัวเป็นตน คนและสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะลำบากยากเย็นแค่ไหน ก็ยังรักความเป็นตัวเป็นตนอยู่ เพราะว่ามันยังอร็ดอร่อย ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นโทษ ในขณะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราลด ละความเป็นตัวเป็นตนลงไป ให้ย้อนมาดูกาย ย้อนมาดูใจ ย้อนมาดูสิ่งที่เรียกว่าตัวเรา เห็นมีแต่ทุกข์ เห็นมีแต่โทษ พอเห็นทุกข์เห็นโทษของสิ่งที่เรียกว่าตัวเรา คือกายกับใจนี้ แล้วจิตปล่อยวาง ไม่ยึดถือกายและใจนี้ เมื่อจิตปล่อยวาง ไม่ยึดถือกายใจ ร่างกายเป็นทุกข์ มันก็เข้ามาถึงจิตถึงใจเรา จิตใจมีความปรุงแต่ง อะไรเกิดขึ้นก็ไม่ยึดไม่ถือ ความปรุงแต่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ยอมจิต เข้ามาไม่ถึงจิตหรอก เหมือนแสงดวงอาทิตย์ผ่านไปในอวกาศ อวกาศไม่ร้อนขึ้นเลย อวกาศยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ อวกาศมันไม่ไปยึดถือเอาแสงดวงอาทิตย์ไว้ ไม่เหมือนบรรยากาศของโลก มันเก็บความร้อนเอาไว้ได้ เพราะมันมีตัวกระทบ ทีนี้พอไม่ยึดกายยึดใจ สิ่งต่างๆก็ไหลผ่านไปเฉยๆ ยากมากเลยนะ เพราะใครๆก็รู้จักแต่ความสุขที่ต้องอาศัยกายอาศัยใจ เราไม่รู้จักความสุขที่พ้นจากกายจากใจ นึกถึงก็นึกไม่ออก แล้วการพ้นจากกายจากใจก็พ้นไม่เหมือนชาวบ้านเขาพ้นด้วย ชาวโลกทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย มันติดอยู่ในความเป็นคู่มาตลอดเวลา เมื่อกายนี้ใจนี้มีอยู่ ถ้าจะพ้นจากมันก็ต้องไม่มีอยู่ สุดโต่งไปข้างมีกับไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละ ธรรมะของพระพุทธเจ้าลึกซึ้ง ประณีตเหลือเกิน มีแต่ไม่มี ยากที่จะเข้าใจ ฝืนกิเลสอย่างแรงเลย ขันธ์ไม่ใช่ไม่มี ร่างกายไม่ใช่ไม่มี ถ้าคิดว่าอนัตตาคือศูนย์หมด ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าใจยาก คือถ้ามีมันมีเหตุ ถ้าเหตุดับมันก็ดับไป ถ้าเหตุไม่มีมันก็ไม่มี เพราะเหตุมีผลถึงมี เพราะเหตุไม่มี ผลจึงไม่มี สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอาศัยเหตุกับผลอิงอาศัยกันแบบนี้ ดังนั้นไม่ใช่ว่าสิ่งที่เป็นผลนั้นมีหรือไม่มี บางทีก็ว่าสูญไปเลย ขันธ์ห้าสูญไปเลย นิพพานแล้วสูญหมดเลย อันนี้สุดโต่งไปข้างไม่มี คนอื่นพยายามสอนเรื่องการมีถาวร มีสิ่งที่เป็นอมตะนิรันดร ศาสนาพุทธไม่ได้ดูเรื่องการมีถาวรหรือว่าดับถาวร พูดแต่ว่าถ้ามันมีเหตุมันก็มี ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มี นี่เข้าใจยากกว่ากันนะ ถ้าอย่างพวกเราเวลาคิดถึงความตาย พวกเรารู้สึกไหมว่าเราจะคิดอยู่สองอย่าง ถ้าตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ หรือไม่ก็ตายแล้วสูญไปเลย นี่มันจะสุดโต่งไปทั้งสองฝั่ง เข้าใจยากที่ว่าถ้ามีเหตุมันมี ถ้าไม่มีเหตุมันไม่มี อะไรเป็นเหตุ โลภะ โทสะ โมหะเป็นเหตุ อโลภะ อโทสะ อโมหะก็เป็นเหตุ เหตุมีอยู่สองฝั่ง คือเหตุชั่วและเหตุดี เหตุชั่วก็พาปรุงชั่ว เหตุดีก็พาปรุงดี ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย ดังนั้น ถ้าเรามานั่งสมาธิ เดินจงกรม ทำทาน รักษาศีลมากๆ จะนิพพานหรือไม่ เราทำเหตุดี เราก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี คนละเรื่องกับการไปนิพพาน นี่มันมีอะไรที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง เป็นความจริงแท้ ไม่ใช่ปรัชญาที่คิดเอาลอยๆ ถ้าเราภาวนา เราก็จะเข้าใจถึงสัจธรรม ถึงความจริงแท้อันนี้ได้ สิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ ถ้าเราไม่มีเหตุก็ไม่เกิดขึ้น ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นมาแล้ว ต่อมาเหตุมันไม่คงที่ เหตุมันดับได้ ถ้าเหตุดับตัวมันก็ดับ มันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนถาวร มีขึ้นมาชั่วคราว เมื่อยังมีเหตุ เมื่อเหตุดับมันก็ดับไป นี่มันอยู่ตรงกลางระหว่างความมีกับความไม่มี ไม่ใช่มีถาวร ไม่ใช่ว่ามีแล้วขาดศูนย์ สิ่งทั้งหลาย ถ้ามีเหตุมันก็มี ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันก็เป็นอยู่ในกฎอันนี้ทั้งหมดเลย กระทั่งไฟไหม้บ้าน ไม่มีใครดับไฟได้ ตัวไฟเป็นผล เหตุของไฟก็เช่น มีอุณหภูมิสูงเกินไป เวลาดับไฟเราก็ดับเหตุของไฟ ไม่ใช่ดับตัวไฟ เอาน้ำไปสาดลดอุณหภูมิลง ไฟจึงดับ เวลาเราจะดับทุกข์ เราไม่ได้ดับตัวทุกข์ เราดับเหตุของทุกข์ ตัวทุกข์ก็คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้า ถ้ามีเหตุมันก็เกิด ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิด ถ้ามีเหตุมันเกิดขึ้นมาแล้ว ต่อไปเหตุมันดับ ตัวมันก็ดับ ฉะนั้น เราดับขันธ์ห้าไม่ได้ เราต้องดับเหตุของขันธ์ห้า คือเชื้อของความเกิดในใจของเรานี่เอง เชื้อที่ละเอียดลึกซึ้งที่สุด ชื่อว่าอวิชชา อวิชชานี้เป็นเชื้อพันธุ์ คล้ายๆเชื้อพันธุ์ของต้นไม้ที่อยู่ในเมล็ด เช่นเมล็ดมะม่วงเป็นต้น เรากินเนื้อแล้วเหลือเมล็ด ในเมล็ดมีต้นอ่อนอยู่ มีเชื้อพันธุ์ที่ยังงอกได้ อวิชชาก็คือเชื้อพันธุ์นี่แหละ ตัวเมล็ดก็คือตัวจิต มีเชื้อพันธุ์อยู่ในจิต คือมีอวิชชาอยู่ในจิต จิตดวงนี้ยังไปงอกขึ้นมาได้อีก งอกขันธ์ห้าขึ้นมาได้ครบทั้งขันธ์ห้าเลย เหมือนมีเชื้อพันธุ์อยู่ในเมล็ด มะม่วงเมล็ดเดียวสามารถงอกเป็นต้นมะม่วงออกลูกมาได้อีกเยอะ ฉะนั้นถ้าจะทำลายความเกิดจริงๆ ต้องทำลายไปที่เชื้อพันธุ์ของมัน ไม่ใช่ไปทำลายเมล็ดมะม่วง ถ้าทำลายเมล็ดมะม่วง เดี๋ยวนี้ยังมีการพัฒนาต่อไป ยังมียีน มี ดี เอ็น เอ เอาไปเพาะได้อีก ฉะนั้นถ้าจะทำลายต้องทำลายถึงรากเหง้าของความเกิด ก็คือตัวอวิชชา ตัวอวิชชานี้คืออะไร ตัวอวิชชาคือตัวไม่รู้ความจริง ไม่เข้าถึงความจริง ตัวมิจฉาทิฏฐิ คือไม่รู้ความจริงว่า ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เพราะเราไม่รู้ว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ เรานึกว่าขันธ์ห้าเป็นของดีของวิเศษ เราจึงรัก เราจึงหวงแหน พระพุทธเจ้าหรือพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านสอนว่า อย่ายึดขันธ์เลย ยึดขันธ์แล้วจะเป็นทุกข์ เราไม่เชื่อ มันเชื่อยาก เราต้องมีขันธ์ต่างหาก แล้วขันธ์ของเราจะจัดการให้ดี แล้วจะมีความสุข วันใดที่ใจเราพ้นตัณหา เราจะเห็นนิพพาน ตัณหาจะผลักดันใจให้ดิ้นรน ปรุงแต่งไปเรื่อย เมื่อไหร่สิ้นตัณหา เมื่อนั้นก็พ้นความปรุงแต่ง สิ้นตัณหาเรียกว่า วิราคะ สิ้นความปรุงแต่งเรียกว่า วิสังขาร อันเดียวกันทั้งหมดเลย นิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตานี่แหละ แต่เราไม่เห็นเอง ไม่ต้องไปหานิพพานที่ไหน ภาวนาเจริญสติ สมาธิ ปัญญาเรื่อยไป จนหมดความปรุงแต่งของจิต จิตพ้นความปรุงแต่งด้วยปัญญาเมื่อไหร่ ก็เห็นนิพพาน เราเดินชนนิพพานอยู่ทั้งวัน แต่มองไม่เห็น ที่ไม่เห็นเพราะใจไม่มีคุณภาพ ใจของเราเป็นอย่างไร เราก็เห็นโลกได้แค่นั้น ใจเรามีคุณภาพแค่ไหน ก็เห็นสภาวะธรรมได้แค่นั้น ใครเคยเศร้าเสียใจบ้าง เวลาอกหักรู้สึกไหมว่า โลกทั้งโลกเศร้าไปหมด ใจเราเศร้าคนเดียว เรารู้สึกว่าทั้งโลกเศร้า เวลาใจเราสดใสขึ้นมา ก็รู้สึกว่าโลกสดใสทั้งโลกเลย เพราะใจนี้แหละมันปรุงแต่ง ปรุงโลกขึ้นมา ใจมันก็เป็นอย่างไร มันก็สร้างโลกแบบนั้นขึ้นมา ถ้าใจพ้นความปรุงแต่ง เราจะเห็นสภาวะที่ไม่ปรุงแต่ง จะเห็นพระนิพพาน และมีความสุขมากที่สุด นิพพานมีเจ้าของไหม คำตอบคือไม่มี อยู่มาแต่ไหนแต่ไรก็อยู่อย่างนั้นแหละ พอปัญญาแจ้ง ปล่อยวางจิต ก็คือปล่อยวางขันธ์ไปหมด แล้วเหลืออะไรอยู่ มันเกิดสภาวะอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา สภาวะอันนี้ความจริงมีอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยเห็น ถามว่ามีอยู่แบบมีธาตุมีขันธ์ไหม ไม่มี ถ้านิพพานแล้วยังอยู่แบบมีธาตุมีขันธ์ เหมือนเป็นโลกนิพพาน นั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ชื่อว่าสัสสตทิฏฐิ นิพพานแล้วสูญไปเลย ไม่มีอะไรเลย ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ชื่อว่า อุจเฉททิฏฐิ มันมีธรรมธาตุอยู่ คือจิตกระจายตัวออกไป รวมกับความว่าง เป็นอันเดียวกับความว่างของจักรวาล รวมเป็นหนึ่งเรียกว่านิพพาน นี่ครูบาอาจารย์สอนมานะ บางคนบอกว่าหลวงปู่ดูลย์อตุโลสอนดูจิตโดยการประคองจิตให้นิ่งให้ว่าง ความคิดเกิดให้ปัดทิ้ง แถมยังบอกอีกว่า พระอรหันต์ที่จิตสว่างรุ่งเรืองว่างเปล่าอยู่ภายในนิรันดร ความจริง ถ้ายังมีภายนอกภายใน ยังมีธรรมที่เป็นคู่คู่อยู่ ไม่ใช่คำสอนของหลวงปู่ดูลแน่นอน ยังเป็นธรรมคู่ ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่จิตหนึ่ง แต่เป็นจิตคู่ มีจิตภายใน มีจิตภายนอก ถ้าจิตเป็นหนึ่ง จิตกับธรรมเป็นอันเดียวกัน อันนั้นเกิดอยู่ในสภาวะที่สิ้นตัณหาแล้ว แจ้งพระนิพพานแล้ว จิตจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ ธรรมะก็เป็นความบริสุทธิ์ จิตก็เป็นความบริสุทธิ์ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าก็คือความบริสุทธิ์ เป็นความบริสุทธิ์อันเดียว มีสิ่งเดียวที่สาวกกับพระพุทธเจ้าเสมอกัน คือความบริสุทธิ์ จะรู้สึกเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่แบ่งแยกหรอก ตรงที่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กับจิตรวมเป็นอันเดียวกัน นี่ต้องแจ้งพระนิพพาน จิตจะสลายตัวลง ไม่มีขอบ ไม่มีเขต ไม่มีจุด ไม่มีดวง ไม่มีที่ตั้ง สลายตัวรวมเข้ากับพระนิพพาน เข้ากับความว่างของจักรวาล เป็นหนึ่ง เรียกว่า นิพพาน จะแจ้งพระนิพพานได้ ต้องรู้รูปนามตามความเป็นจริง ก็จะละความอยากในรูปนาม จนกระทั่งละความยึดถือในรูปนามได้ หมดความอยากได้ก็จะแจ้งพระนิพพาน จิตจะรวมเข้ากับพระนิพพานเป็นหนึ่ง รวมเข้ากับความว่าง ไม่ยึดถืออะไร ว่างอยู่อย่างนั้นแหละ ตัวนี้บางทีท่านเรียกว่า ธรรมธาตุ ครูบาอาจารย์บางองค์ อย่างท่านพระอาจารย์มหาบัว ท่านเรียกสภาวะจิตที่ทรงพระนิพพานว่าธรรมธาตุ หลวงปู่ดูลย์อตุโล เรียกว่าจิตหนึ่ง สมเด็จพระญาณสังวร ท่านเรียกสภาวะนี้ว่า วิญญาณธาตุ ท่านอาจารย์พุทธทาสเรียกสภาวะนี้ว่า จิตเดิมแท้ หลวงปู่เทศเทศลังสี ท่านเรียกสภาวะอันนี้ว่า ใจ หลวงปู่บุตรดาท่านเรียกว่า จิตเดียวหรือใจเดียว แต่ละท่านพูดถึงสภาวะอันเดียวกัน แต่โดยสมมุติบัญญัติที่แตกต่างกัน ถ้าเราไม่ได้ภาวนา เราไม่เข้าใจ รู้สึกว่าแต่ละองค์พูดไม่เหมือนกัน นั่นไปติดอยู่ที่คำพูดแล้วล่ะ พวกเราบางคนมีความเข้าใจผิด เข้าใจว่า จิตทุกๆดวง สัตว์ทุกๆตัว คนทุกๆคน มีแนวโน้มไปสู่พระนิพพาน ไหลไปหาพระนิพพานเอง ที่จริงพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้น ครั้งหนึ่ง ท่านอยู่ริมแม่น้ำคงคากับภิกษุจำนวนมาก ท่านก็ชี้ให้ภิกษุดูท่อนไม้ที่ลอยในแม่น้ำคงคา ท่านบอกว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าไม้ท่อนนี้ลอยอยู่ในแม่น้ำคงคา ถ้าไม่ติดฝั่งซ้าย ไม่ติดฝั่งขวา ไม่จมลงในท่ามกลาง ไม่ไปเกยตื้น ไม่ไปถูกน้ำวนดูดเอาไว้ ไม่ถูกมนุษย์จับไว้ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่เน่า ไม่ผุพัง ไม้ท่อนนี้มีแนวโน้มไหลไปสู่มหาสมุทร จิตนี้ก็เหมือนกัน ถ้าจิตเดินอยู่ในร่องในรอยของอริยมรรค คือเดินอยู่ในหลักของศีล สมาธิ ปัญญา จิตย่อมมีแนวโน้มไปสู่พระนิพพาน มหาสมุทรเปรียบเสมือนพระนิพพาน แม่น้ำคงคาก็คือศีล สมาธิ ปัญญา แล้วยังมีเงื่อนไขอีก ไม่ติดฝั่งซ้าย ไม่ติดฝั่งขวา ไม่จมลงในท่ามกลาง ไม่ไปเกยตื้น ไม่ไปถูกเกี่ยวน้ำบน ไม่ถูกมนุษย์ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ ไม่เน่าเปื่อยหรือสลายไป มันจะไหลไปตามกระแสของมรรค ถ้าจิตจะเดินในกระแสของมรรค ถึงแม้จิตจะเดินในกระแสของมรรค อุตส่าห์ทำบุญทำทานรักษาศีล นั่งสมาธิ พิจารณากายใจ แต่ถ้าไปติดฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็ไปไม่รอด ไปเกยตื้นก็ไปไม่รอด ถูกเกลียวน้ำวนก็ไปไม่รอด แต่ละอันแต่ละอย่างมีความหมาย ท่านอธิบายเอาไว้ว่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวา คือติดอยู่ในอายตนะภายใน อายตนะภายนอก พูดง่ายๆ คือติดในธรรมที่เป็นคู่ ติดอยู่ในสิ่งที่เป็นคู่คู่ทั้งหลาย อย่างติดอยู่ในความหลง ไปติดในความเพ่งเอาไว้ นี่ก็เป็นคู่ ตามใจกิเลสกับบังคับเอาไว้ ก็เป็นคู่คู่ ถ้าเดินตามทางสายกลางไม่ได้ตลอด มันจะผลัดเข้าไปทางซ้ายทางขวา ตกจากทางสายกลางก็ตกไปสู่ความเป็นคู่ ถ้าไม่ตกลงไปสู่ความเป็นคู่ ก็มีโอกาสที่จะไปถึงทะเล สิ่งที่เรียกว่าเกลียวน้ำวนก็คือกามคุณห้า ความสนุกสนาน เพลิดเพลิน พออกพอใจในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัส พวกเรารู้สึกไหมว่า เราติดอยู่ในกาม ยังสนุกกับโลก เรียกว่าถูกเกี่ยวน้ำวน ไม้นี้ไม่ไหลไปต่อ หมุนอยู่ที่เดิม มันวนไปทางตา วนไปทางหู วนไปทางจมูก ทางลิ้นทางกาย ก็วนอยู่อย่างนั้นแหละ บางคนชอบถือเราถือเขา ทำให้ขัดขวางความเจริญก้าวหน้า เช่น ถือตัวว่าดีว่าเด่นกว่าเขา ทำให้ไปข่มไปดูคนอื่น ถือว่าด้อยกว่าเขา ก็เป็นการดูถูกตัวเอง ไม่คิดต่อสู้ หรือถ้าถือตัวว่าเสมอกับเขา ก็ทำให้ไม่ยอมคนอื่น หยิ่งยโส อันนี้เรียกว่าเกยตื้น ไม้อันนี้ไม่ไหลตามน้ำต่อไปแล้ว คำว่าจมในท่ามกลาง คือคนที่ยินดีติดใจอยู่ในภพที่ตนเกิด หรือไปติดอยู่ในภพใดภพหนึ่ง ในระหว่างการปฏิบัติธรรม ภพที่พวกเราไปติดบ่อยคือภพว่าง รู้สึกไหมว่า ภาวนาแล้วใจเลื่อนออกไปข้างหน้า หรือเลื่อนเข้าไปข้างใน แล้วว่างสบายอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมรู้กายรู้ใจต่อแล้ว ฉันสบายแล้ว ฉันมีความสุขแล้ว เรียกว่าจมในท่ามกลาง ส่วนถูกมนุษย์จับไว้ ก็เช่น ห่วงพรรคพวก ห่วงลูกห่วงเมีย ห่วงญาติ ห่วงไปหมด ห่วงสรรพสัตว์ ห่วงคนนู้นห่วงคนนี้ เลยไปไม่ได้ เพราะติดมนุษย์ อยู่คนเดียวไม่ได้ ไปคนเดียวไม่ได้ ทั้งๆที่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเฉพาะตัว ถ้าไม่มีใครมีศีลมีธรรมเสมอกับเรา เราก็ไปของเราคนเดียว เราไม่ไปรอชาวบ้านเขาหรอก เรามีเวลาน้อยนะ มัวรอคนอื่น ศาสนาพุทธอาจจะหมดไปเสียก่อน เลยไปไม่รอด ส่วนเรื่องถูกอมนุษย์จับเอาไว้ บางคนภาวนาอยากขึ้นไปบนสวรรค์ ทำทานขอขึ้นสวรรค์ รักษาศีลขอไปขึ้นสวรรค์ ไปนั่งสมาธิ ขอไปพรหมโลก นี่ถูกอมนุษย์จับเอาไว้ หลงไปสู่สิ่งพวกนี้ พวกเน่าในคือพวกทุศีล พวกไม่มีศีลห้า ถ้าขาดศีลห้าก็อย่าพูดเรื่องมรรคผลนิพพานเลย ฉะนั้นไม่ใช่จิตทุกดวงที่จะมีแนวโน้มไปสู่พระนิพพาน เฉพาะจิตที่เดินอยู่ในหลักของศีล สมาธิ ปัญญาเท่านั้น ที่มีแนวโน้มไปสู่พระนิพพาน เหมือนไม้ในแม่น้ำคงคาที่มีแนวโน้ม ถูกน้ำพัดพาไปสู่มหาสมุทร ถ้าไม่ไปติดเงื่อนไขต่างๆ ที่เป็นตัวถ่วง ตัวขวางการปฏิบัติของเราเสียเอง